สวัสดีครับผมแอน ROD STORY ครับและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ลาซาน 53 นะที่นี่เป็นศูนย์รวมรถมือ 2 แห่งใหญ่เลยที่อยู่แถวนี้ชื่อว่า CJ Automobile พอดีที่เนี่ยมีพี่ชายผมอยู่คนนึงได้ข่าวว่าเขามีรถที่สวยหรูแถมไมล์น้อยต่างหากว่าแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับผม นี่ร้านนี้ สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องชายครับ
นี่แต่เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวเองให้กับชาวรถสตอรี่รู้จักกันนิดนึงครับ
อ๋อสวัสดีครับผมเป็นเจ้าของ ศูนย์รวมรถ U-Car Quality นะฮะ
ผมที่นี่พี่ทำมากี่ปีแล้วนะครับผม
ตรงนี้ 11 ปีแต่ว่าจริงๆทำรถมาจะ
อ๋อ
20 ปีแล้วแต่ว่าเพิ่งมาเปิดที่เนี่ย
โอ้
11 ปี
นั่นหมายความว่าจริงๆพี่เองก็น่าจะมีความเชี่ยวชาญทางด้านรถยนต์เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
อ๋อเราต้องรักด้วยครับพอเรารักเราก็จะตั้งใจทำให้มันดีที่สุดแล้วก็จะเรียนรู้เพิ่มไปด้วย
อืม อ๋อ ใช่ใช่เพราะว่าดูสังเกตจากตัวรถแต่ละคันที่มีนะคือโหเป็นรถรุ่นใหม่ๆหายากๆไม่น้อยๆทั้งนั้นเลย
ครับ ใช่ เราเน้นไมล์น้อยรถไม่มีอุบัติเหตุน้ำท่วมชนหนักไมล์แท้ไมล์ไม่แท้ไม่ซื้อเลย
อืม อันนี้การันตีจากพี่โรจน์เองแน่นอน
การันตีแน่นอนครับ 100%
นี่แสดงว่าเวลาพี่ไปดูรถเนี่ยพี่ไปดูเองกับตาแน่นอน
ไปดูเองครับ
อืม
แล้วก็มีวิธีการเช็คนะฮะเช็คต้นที่ขนส่ง
อ่า
เช็คประวัติที่ศูนย์
อือฮึ
ว่ามีชนหนักเช็คประกันด้วย
โอ้โห
ถ้าเกิดว่ามีตำหนิแล้วก็ไม่เอาเลย
อันนี้คือเช็คละเอียดแน่นอน
เช็คก่อนที่จะไปดูรถ
คือเพื่อให้ความมั่นใจได้ว่าถ้าลูกค้ามาซื้อรถที่นี่
ครับ สบายใจได้
ดีมากเลยแล้ว
ครับ
ได้ข่าวว่าพี่เนี่ยไปรับรถเองไกลๆถึงต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมพี่
อ๋อมีภูเก็ตเชียงใหม่ไปหมดเลย
ไปเหมือนกัน
ทั่วประเทศ
ไปกับตัวเองเลยโอ้โหอย่างนี้มันจะคุ้มไหมเนี่ยพี่
ครับใช่ครับ ก็ไม่เป็นไรฮะเพื่อลูกค้าทำได้หมด ทำได้ทุกอย่าง
<laughs> ไม่เป็นไรต่อให้ไม่คุ้ม
ก็ไป
เพื่อความสบายใจของลูกค้านั่นหมายความว่ารถยนต์แต่ละคันที่เนี่ยโหดูดิต้องมีดีอยู่แน่นอนเลย
ครับ ครับ ครับรับประกันสภาพครับ
เนี่ยผม ใช่นี่โหจริงๆผมเริ่มอยากจะไปรีวิวรถคันนี้แล้วถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิวหน่อยแล้วกันเนอะ
ได้ฮะ ได้ นี่ตามสบายเลยฮะน้อง
ได้ครับเดี๋ยวยังไงขออนุญาตเนาะเดี๋ยวพี่พักผ่อนนิดนึงนะครับขอบคุณมากครับผม
น้องชายสวัสดีครับสวัสดีครับ ตามสบายครับครับครับ
หลังจากที่เราได้รู้จักกับ U-Car กันไปแล้วนะ พี่โรจน์เองก็รู้จักไปแล้ว ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับรถยนต์คันนี้กันบ้างนี่ และที่อยู่สวยๆงามๆข้างผมนี่คือ Mercedes-Benz E300 Bluetec Hybrid รหัส W212 นี่เอง ตัวนี้เป็นตัว AMG ด้วยนะครับผมนี่สังเกตได้จากภายหน้าของเขาโอ้โหสวยงามมากเลย มาจากข้างด้านล่างก่อนนี่คมมากชุดแต่งโครเมียม AMG ตรงนี้นะ สวยงามมากเลยทีเดียว ตัวกระจังหน้านี่ก็จะเป็นแบบฝังอยู่ตรงด้านหน้ามีโลโก้ตรงนี้แล้วเนาะตรงนี้จะเป็นโลโก้ที่ฝังอยู่ตรงกระโปรงไม่ได้มีจะงอยตรงนี้มาแล้ว ถือว่ารูปแบบของเขานี่ค่อนข้างสปอร์ตมากเลยทีเดียว นี่สังเกตลายหน้าของเขา มีกล้องด้วยนะ กล้องหน้ารถคันนี้เป็นกล้องรอบคันนะเป็นโฉมสุดท้ายของตัวรถยนต์คันนี้ facelift มาแล้ว กล้องรอบคัน 360 องศา ตัวนี้มีระบบ Bird Eye View ด้วยเหมือนกันเนาะ Bird Eye View คืออะไร Bird Eye View ก็คือมันจะจำลองภาพว่ารถเราจะอยู่ตรงกลางแล้วมองขึ้นมาจากบนฟ้าเป็นไง เทคโนโลยีเหลือล้ำขนาดนี้ มีอีกนะ ตัวไฟหน้าเองนะครับผมก็จะเป็นแบบ LED Intelligent Light System นี่ตัวนี้สูงต่ำอัตโนมัติ เปิดปิดอัตโนมัติ และเลี้ยวเองตามพวงมาลัยด้วยเหมือนกัน นี่สังเกตดูมี Daytime Running Light ไฟตรงนี้นะ จะเป็นขีดตรงนี้มา 2 ขีดด้านหน้า สวยงามมากเลยทีเดียว เซ็นเซอร์ด้านหน้าครับ 6.6 เลยนะ นี่ดูมีกล้องไม่พอ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยเหมือนกัน <laughs> เยอะมาก ด้านหน้า 6 จุด ด้านหลัง 6 จุด คิดดูความปลอดภัยนี่รอบคันนะ เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า และนี่ก็คือด้านข้างของเจ้า Mercedes-Benz E300 คันนี้นะ นี่คือโฉมของปี 2016 นะครับผม นี่ขณะนี้ 2022 แล้วนะ ดู ไม่ได้มีความเก่าเลย รถยนต์ที่มีขนาด 5 ปี 6 ปีมาแล้วเนี่ย ยังคงดูสวยงามกันอยู่ สังเกตดูริ้วรอยด้านข้างตัดยาวไปจนถึงไฟท้าย สวยงามมากเลยทีเดียว ไม่ได้มีความเชยเลยนะ ถ้าคุณคิดว่า Mercedes-Benz เนี่ยดูแก่ คุณมองผิดแล้ว คุณลองมาดูคันนี้ และยิ่งประกอบกับตัวชุดแต่ง AMG ด้วยหน้าและหลังดูสวยงามมาก ตัวล้อครับเป็นแบบ AMG 5 ก้านนะ เป็นล้อ 18 นิ้ว ด้านหน้าเนี่ยจะเป็น 235 40 R18 แต่ถ้าด้านหลังเนี่ยจะเป็น 265 35 นะครับผม R18 เท่ากัน เป็นแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลังเลย ตรงนี้ความปลอดภัยเนี่ยมีพร้อมแน่นอน ถึงแม้ว่าจะเป็นรถปี 2016 แต่เทคโนโลยีก็ต้องจัดเต็มเหมือนกัน สังเกตได้อย่างหนึ่งครับว่าจากราวประตูตรงนี้นะ ถ้าสีคนละสีกับตัวรถนั่นหมายความว่ารถยนต์คันนี้มี keyless ครับนี่ คุณไม่ต้องเอากุญแจมากดอีกแล้วนี่คุณพกไว้ในกระเป๋า คุณใช้มือแตะตรงนี้ ล้วงลงไปแตะล็อกรถตรงนี้ได้เลยพอดีกุญแจไม่ได้อยู่กับผมเนาะด้านข้างโดยรวมผมถือว่าออกแบบมาได้สวยงามมากเลยทีเดียวนี่ผมลืมโชว์ตรงนี้ไปนี่ใต้เนี้ยเขาจะมีกล้องอยู่ด้วยอย่างที่บอกนะว่าเขามีกล้องรอบคัน นั่นหมายความว่ารถยนต์คันนี้ครับมีระบบการเตือนรถออกนอกเลน หรือว่าเวลามีรถมาจากทางซ้ายกำลังจะวิ่งมาด้วยความเร็ว เราจะเปลี่ยนเลนคันนี้เตือนครับแน่นี่แค่น้ำจิ้มนะของระบบเทคโนโลยีของเขาเดี๋ยวภายในเนี่ยมีอีกเยอะเลย แต่ก่อนจะไปข้างในเดี๋ยวผมพาไปด้านท้ายรถก่อนดีกว่าครับ และนี่ก็คือด้านท้ายของเจ้า Mercedes-Benz E300 Bluetec Hybrid คันนี้นะครับเป็นไงสังเกตดูไฟท้ายดิ เป็นแบบ 3 ขั้นเรียงออกมาโหสวยงามมากนี่โหไฟตรงนี้ มีขั้นตรงนี้ออกมาหน่อยนะ มันจะไม่ได้ทำให้ตัวไฟเนี่ยมันโล้นกันไปเลย นี่ด้านท้ายของเขาเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก 6 จุดด้วยเหมือนกันดูระบบความปลอดภัยรอบคันด้านล่างเองนะครับผมตัวแต่งชุด AMG เป็นโครเมียมเป็นท่อคู่ อันนี้เป็นท่อคู่แท้เลยนะ ไม่ใช่บอกว่าเป็นติดท่อคู่แบบหลอกๆอันนี้เป็นท่อคู่แท้ๆออกมาผมก้มดูท้ายรถมาแล้วเรียบร้อยนี่เป็นไง เป็นแบบสี่เหลี่ยมคางหมูนะ ติดโครเมียมด้วยเหมือนกันสวยงามเหลือเกิน ดูมีโลโก้อยู่ Mercedes-Benz ตรงนี้ ประตูท้ายครับเป็นประตูท้ายไฟฟ้าผมเปิดโชว์นิดนึงเนาะ นี่โอ้โห กว้างมากสมแล้วนะกับรถยนต์ segment นี้ดู โอ้โหเริ่มเลยคุณสามารถใส่ของโอ้โหไปไหนไปเที่ยวใส่กระเป๋าอะไรจัดเต็มคุณสามารถใส่มาได้เลย ตรงนี้ด้านหลังคุณเปิดมาได้ด้วย ในรถยนต์รุ่นใหม่ๆของทาง Mercedes-Benz นะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีเป็นล้ออะไหล่มาให้แล้ว แต่ว่าจะให้เป็นตัวชุดปะยางแบบฉุกเฉินเท่านั้นเอง คุณก็จะสามารถประหยัดตัว น้ำหนักไปได้เยอะอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าปกติแล้ว ถ้าเป็นตัวล้ออะไหล่เนี่ยจะอยู่ประมาณ 40-50 โลอันนี้คุณพกมาโลนึงเบาๆนี่ ปิดออกมา ก็ยังดูใหญ่กว้างขวางอยู่ดีนะครับผมแล้วก็มีปุ่มปิดไฟฟ้า ลงมานะเป็นไง นี่คือเทคโนโลยีของ Mercedes-Benz ในปี 2016 นะที่ ยังคงเจ๋งอยู่เลยในปี 2020 เนี่ยก็ยังมีอยู่เป็นไงค่อนข้างย้ำกันหลายที่มากนี่คือตัวรอบของเขาต้องบอกว่าชุดแต่ง AMG เนี่ยพอมันมาอยู่ในตัว Mercedes-Benz เนี่ยยังไงมันก็ดูเท่ยังไงมันก็ดูไม่เก่าเยี่ยมมากเลยนะแต่ข้างในเนี่ยสวยกว่านี้อีกมาเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันดีกว่าครับ และตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ภายในของเจ้า Mercedes-Benz e300 คันนี้แล้วนะครับดู ด้วยผมอย่างที่ผมบอกอะเกริ่นไว้ตั้งแต่ก่อนเข้ารถมาแล้วว่าด้วยตัวชุดแต่ง AMG ของเขาเองอะภายนอกมันสวยอยู่แล้ว ภายในเองก็สวยงามไม่แพ้กันนี่พวงมาลัยเป็นแบบตัดนะ เป็นแบบ 3 ก้านแบบ Full Multi Function ทางด้านซ้ายเองก็ปรับหน้าจอได้ ด้านขวาเองก็สามารถปรับบลูทูธได้ด้วยเหมือนกัน อีกหนึ่งเอกลักษณ์เลยของทาง Mercedes-Benz นั่นก็คือเกียร์เนี่ยจะอยู่ทางด้านมือขวาตรงนี้ครับ คุณสามารถปรับได้ง่ายๆเลย จะเดินหน้าถอยหลังหรือจะจอด parking เกียร์ว่างอยู่ตรงมือขวา แต่ <laughs> ด้วยความมันสะดวกสบายนะ ก็ต้องบอกนิดนึงว่าคันนี้มันมีระบบความปลอดภัยแบบเซ็นเซอร์ ถ้าคุณขับขี่อยู่ แล้วคุณเผลอไปเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ มันไม่เปลี่ยนให้บอกแล้วว่าระบบความปลอดภัยของรถยนต์คันนี้จัดเต็ม มี paddle shift ด้วยตรงนี้ สามารถปรับเกียร์เองได้อัตโนมัติ ค่อยๆไล่ไปทางด้านขวานิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับเบาะนะครับผมมีทั้งซ้ายและขวาเลยเป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็มี Memory Seat ทั้งหมด 3 ช่องด้วยเหมือนกัน ทั้งฝั่งผู้โดยสาร แล้วก็ฝั่งคนขับด้วยเหมือนกัน ทั้งสองฝั่งเลย เครื่องเสียงเป็นแบบ Harman Kardon ด้วย โอ้โห แล้วดูตรงนี้ ตัดสีเงินตรงนี้ นี่เขาไม่ได้เรียบๆนะ มีลายขรุขระตรงนี้มาหน่อยหนึ่งสวยงามมากเลยทีเดียวรอบคัน นี่วัสดุเป็นแบบ soft touch หมดเลยทั้งด้านหน้าและด้านข้าง โอ้มีตัวแอร์แบ็กด้วย ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่บอกกะระยะด้านหน้าว่าคุณเนี่ยใกล้ชนขนาดไหนแล้ว มันจะมีไฟโชว์ขึ้นมาอยู่ดู แล้วดูสภาพร่องรอยของเขานี่ ตัวด้านหน้าตรงนี้เขาจะเป็นโฉมใหม่แล้ว ตัวเก่าเนี่ยมันจะยังคงออกแบบอีกแบบหนึ่ง อันนี้คือยังคงความคลาสสิกของตัว Mercedes-Benz เอาไว้ สังเกตได้จากนาฬิกา Mercedes-Benz เนี่ยเขาจะมีนาฬิกาที่เป็นแบบอนาล็อกแบบนี้โชว์อยู่เกือบทุกตัวเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้มาเป็นตัวกดโทรศัพท์สามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยเนาะ ตรงนี้เองก็จะเป็นตัวปรับวิทยุ Navigator เป็นช่อง media เนาะ วางสายรับสายปรับแอร์อยู่ด้านล่าง ครบครันมาก แล้วดูสภาพเบาะซะก่อนดู เบาะนี่มันโอ่อ่ามากเลยนั่งคือสบายมากๆ ดูดิ แล้วยิ่งตัวคันนี้มันมีซันรูฟด้วยอยู่แล้ว มันทำให้คันนี้มันดูโล่งดูโปร่งมากเลย อย่าลืมนะครับ รถยนต์คันนี้ปี 2016 ก็จริงนะ แต่ว่าไมล์อยู่เพียงแค่ 23,000 กิโลเท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าตัวเจ้าของเก่าของเขาเนี่ยรักษามาดีเยี่ยมแน่นอน สังเกตได้จากสภาพเบาะดูรอยปุ่มรอยอะไรนี่ยังอยู่ครบมาเลย โอ้โห นี่ตรงนี้ก็เป็นตัวช่องใส่ของนะ เจ๋งมาก แน่นอนครับว่าตัวกระจกนี่ตัดแสงอยู่แล้ว แล้วก็โอ้โห ข้างบนฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเตือนเวลาเปิดประตูทิ้งไว้ก็จะมีไฟเปิดไฟอ่านหนังสือไฟส่องแผนที่ หรือว่าตรงนี้ครับก็จะเป็นนี่ ตัวปรับซันรูฟผมกดโชว์ให้นิดนึงแล้วกัน พอดีผมยังไม่อยากปิด <laughs> เหมือนทุกคลิปแหละครับ ยังไม่อยากหน้ามืดยังอยากหล่ออยู่ดี เป็นไง คือคันนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะเหมาะกับแนวผู้บริหารที่มีความสปอร์ตนิดนึง ด้วยภายนอกเนี่ยมันเป็นชุดแต่ง AMG ไง แต่คือภายในเนี่ยมันกว้างมาก ดูดิ ช่องหัวผมเหลือเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าความกว้างของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ด้านหลังผู้โดยสารนะครับของเจ้ารถ Mercedes-Benz 300 คันนี้นะ อย่างที่ด้านหน้าเนี่ยผมปรับไว้แล้วเรียบร้อยนะ ผมปรับแบบสภาพพร้อมขับเลย ผมก็จะยืดมาหน่อยเพราะผมขายาวไง ผมมานั่งด้านหลังเอง legroom ตรงนี้เหลือเยอะมาก นี่เหลือเป็นช่องเลย ดูมันกว้างมากเลยนะ อย่างที่บอกว่าด้วยความมันเป็น segment ของ E-Class ด้านบนเองก็เหลือเยอะมาก ตัวผมนะสูง 178 เซนเพราะว่าตรงนี้มันเป็นช่อง panoramic sunroof ด้วย แต่เปิดไม่ได้นะ ตรงนี้ แล้วก็ทำให้มันดูวิสัยทัศน์เนี่ยมันดูโล่งมากนั่งสบาย คือเหมาะมากสำหรับผู้บริหารนะ นี่แล้วก็จะมีม่านปิดตรงนี้ให้ด้วยนี่ผมปิดโชว์ก่อนมีตรงนี้ให้ มันเป็นความส่วนตัวมากครับผมถ้าคุณต้องการที่จะไม่อยากให้ใครเห็นในขณะที่คุณขับรถนะมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยด้านข้างตรงนี้เองก็จะเป็นที่รองแขนมาให้นะเอ้ยนี่ผมบอกแล้วบอกสติ๊กเกอร์อยู่ครบอยู่เลยนี่สติ๊กเกอร์มีอยู่เหมือนกันนะอะไรที่เขายังคงเก็บรักษาไว้ได้อยู่เขาเก็บไว้ทุกอย่างเนี่ยเป็นชิ้นส่วนเดิมแน่นอนรถยนต์คันนี้นะเขาบอกกันมาตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับแอร์แยกสำหรับช่องผู้โดยสารให้ด้วยบางครั้งเองด้านหลังอาจจะชอบอากาศเย็นนิดนึงด้านหน้าอาจจะเป็นคนขี้หนาวอะไรเงี้ยแล้วก็มาปรับแยกเอาส่วนตรงนี้นะมีช่องเก็บของมีตัวช่องปลั๊ก 12 โวลต์มาให้ตรงนี้เวลาที่คุณสามารถเสียบชาร์จอะไรที่มันเป็นส่วนตัวก็แยกกันขึ้นไปอีกด้านข้างเองก็จะมีช่องเก็บของมีลำโพงอยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันมีช่องแอร์โอ้ยตรงนี้มีช่องปรับแอร์อีกโอ้โหอะไรมันจะเยอะขนาดนี้เยอะมากเลยนะสำหรับฟังก์ชันของภายในเจ้า Mercedes-Benz คันนี้ เดี๋ยวผมไปสรุปตัวรถด้านหน้ากันดีกว่าครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของเจ้า Mercedes-Benz E300 Bluetec Hybrid รหัส W212 คันนี้เองนะครับผมเป็นไงหลังจากผมพาไปดูรอบคันแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันสวยงามมากเลยจริงๆมันไม่ใช่ว่ามันเป็นรถที่ดูคลาสใหญ่และดูเทอะทะนะด้วยชุดแต่งของเขาด้วยการออกแบบภายในภายนอกของเขาเนี่ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตมากเลยทีเดียวรถยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับผมถ้าตัวแรงม้าจากมอเตอร์เครื่องยนต์ธรรมดาเนี่ยอยู่ที่204 แรงม้าแต่ถ้ารวมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยเนี่ยก็จะมีกำลังอีก 47 แรงม้านั่นหมายความว่ารถยนต์คันนี้อยู่ที่ 251 แรงม้าแรงมากๆเลยนะครับผมแต่ด้วยความแรงขนาดนี้นะอัตราการกินน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 20 กิโลลิตรเลยถ้าคนขับไปต่างจังหวัดเนี่ยอยากจะบอกว่าประหยัดกว่านี้อีกแน่นอนระบบความปลอดภัยเองก็มีมารอบคันนะอย่างที่ผมได้อธิบายกันไปแล้วจริงๆตัวโครงสร้างของเขาไม่ว่าจะเป็นตัวประตูซ้ายขวาเองตัวโครงเหล็กของเขาเนี่ยเป็นแบบประตูนิรภัยทั้งนั้นเลยคุณรอดเองก็บอกมาเหมือนกันบอกว่าไม่ได้มีการชนไม่แท้แน่นอน 23,000 กิโลจากปี 2016 นะคิดดูว่าน้อยมากๆเขาการันตีเลยว่าไม่แท้นี่และคันนี้ไม่เคยจมน้ำไม่เคยชนหนักด้วยซ้ำในราคาเพียงแค่1,400,000 กว่าๆเท่านั้นเองคิดดูถ้าเป็นมือหนึ่งเนี่ยคันนี้น่าจะอยู่ประมาณ4 ล้านต้นๆคุณประหยัดไปได้เยอะขนาดไหน 23,000 กิโลเนี่ยผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยแทบจะเป็นรถมือหนึ่งเลยด้วยซ้ำสังเกตได้จากที่ผมชี้ให้ดูนะว่าตัวสติ๊กเกอร์ scuff plate ก็ยังอยู่อยู่เลยคุณสามารถมาดูตัวจริงได้ครับผมที่ U-Car Quality นี่เองที่อยู่ที่ CJ Automobile นะลาซาน 53 ถ้าคุณมาไม่ถูกคุณมาที่นี่เลย ก็หรือไม่อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ด้านล่างละกันคุณสามารถโทรศัพท์มาสอบถามได้จริงๆมันเป็นรถยนต์คันนี้นะถ้าคุณอยากจะหารถยนต์คันอื่นนะคุณ อาจจะอยากได้รถยนต์สักคันหนึ่งอย่างเงี้ยคุณลองมาโทรสอบถามเขาดูก่อนเหมือนกันเพราะที่เนี่ยเขาการันตีอยู่แล้วเขามีรถสวย มีรถดีแถมแต่ละคันเนี่ยเหมือนคุณไปดูด้วยตาตัวเองนะความใส่ใจของเขาที่เนี่ยผมบอกว่าดีเยี่ยมมากเลยคุณสบายใจได้นะและนั่นก็คือทั้งหมดของ ROD STORY ในวันนี้ครับถ้าท่านใดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมแอน ROD STORY ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ